สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมนะคะมาค่ะ เราจะมารดน้ำผักก่อนนะคะ ก่อนออกไปทางด้านหน้านะคะ ก่อนจะรดน้ำผักก็ต้อง หยอดปุ๋ยลงไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันโตช้ามากเลย เป็นเพราะว่าดินเราไม่ได้พรวนดิน แต่ว่าอันนี้เอามาหยายใหม่ อืม มันไม่โตเพราะว่ามันมีแมลงเยอะ นี่แมลงลงมันจะเหลืองหมดเลย ใส่ไปทั้งถั่วทั้งอะไร รวมไปหมดเลย ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยมันไม่โตสักทีนะพี่ ใส่ปุ๋ยมันไปรวด อืมอะไร นี่ โฆษณา ป้าจัดปลาร้าอยู่ ใส่ถั่วเข้าไป ใส่ผักเข้าไป ใส่เยอะๆเลย เยอะตายก็ไม่รู้แล้วเนี่ย ใส่เข้าไปในถั่วเลย เดี๋ยวมันงามหลายตายจ่อยได้เนาะ เอาแบบ โอ้ แบบแมลงบินหนีเลย เดี๋ยวจะขุดหว่านใหม่ จะขุดดินก่อนให้ดินมัน ดินมันแข็ง รากมันไปไม่ได้ นั่นก็จะเป็นถั่ว ดูสิยิ่งรดน้ำเท่าไหร่ยิ่งนับวันก็ยิ่งเหลืองอะไรต่อยๆลงไปเลย ขอบคุณนะคะ รดน้ำผักกันเด้อ ฝนก็ทำท่าจะตก ทำค้างถั่วให้มันขึ้นไป เห็นไหมย่าเตรียมดินนะ ย่าต้องเตรียมดิน ใส่ปุ๋ยเยอะๆปุ๋ยคอกนะ ใส่ปุ๋ยคอกเยอะๆ มันจะได้งาม แต่ว่าถั่วนี่งามแล้วนี่ถั่ว ผักมันไม่งามเพราะว่ามัน มีแมลงไปดูดน้ำเลี้ยงมันก็เลยเหลือง นี่ถั่วฝั่งนี้ไม่ต้องทำค้างเลยฝั่งนี้ เพราะว่ามันมีค้าง อยู่แล้วมันไปเลย อันนี้ก็ปลูกก็ออกดอกเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หว่านใหม่ เดี๋ยวเราก็ลงใหม่ เพราะว่าดินของเราเตรียมพร้อมแล้ว ต้นประดู่นี่แหละจะโตไว เพราะว่ามันได้ปุ๋ย ฟักทองฟักทองฟักทอง พอละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะว่าไงจำปีจำปา เดี๋ยวแม่ดาก็จะปิดไฟก่อนนะคะเพราะว่าเปิดไฟไว้เนาะ เดี๋ยวก็จะไปดู เข้ามาในครัวก็ปิดไฟก่อนเด้อ